สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี บาวซนทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับ ก็เริ่มเข้าช่วงฤดูกาลการเพาะปลูกมันสำปะหลังแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้บาวซนก็ตัดท่อนพันธุ์นะครับ ตัดด้วยเลื่อยยนต์นะครับพี่น้องตัดด้วยเลื่อยยนต์เพื่อให้ท่อนพันธุ์นั้น ตรงนะครับ นะครับนี่นะครับจะตรงนะครับ รากจะออกดีนะครับพี่น้องและเฮากับมาแชร์นะครับ ตัดแล้วก็แช่นะครับพี่น้อง แช่ด้วยสูตรหกพลังของบาวซนนะครับที่ใส่มาประจำนะครับมื้อนี้ก็จะมาแช่ท่อนพันธุ์ สะกอนนะครับแล้วจึงนำไปปลูกนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิป ก็โดนๆพ้อกันเท่านึงนะครับปีนี้ก็มาทำคลิปให้พี่น้องรับชมอีกคือเก่านะครับการผสมนะครับการผสม ที่เฮาผสมน้ำแซ่นะครับพี่น้อง แซ่ด้วยสูตรหกพลังของบาซนนะครับแตกรากดีขนาดพี่น้อง ตามที่ ได้ทำให้พี่น้องเบิ่งในแต่ละปีนะครับก็การันตีได้ด้วยผลงานผลผลิตนะครับพี่น้องสูตรหกพลังมีหยังพี่น้อง นี่นะครับ กระปินะครับพี่น้องนี่กระปินะครับ ซ้ายสองช้อนพูนนะครับก็เกือบหมดเลยกระปุกหนึ่งนะครับสองช้อนนะครับก็เกือบหมดนะครับหนึ่งคือกะปินะครับสองช้อนนะครับพี่น้อง ผงชูรสพี่น้องผงชูรสสามช้อนนะครับผงชูรสนี่สามช้อนนะครับพี่น้อง น้ำปลานะครับน้ำปลาสี่ช้อนนะครับพี่น้อง นมเปรี้ยวนะครับนี่นมเปรี้ยวถ้าหากขวดเล็กบันนี่เฮาก็ใส่สองนะครับถ้าหากขวดใหญ่เฮาก็ใส่ขวดหนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับนมนมเปรี้ยวเด้อ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้องนี่เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของบาซนนะครับ หนึ่งร้อยซีซีนะครับผสมกับน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับพี่น้องใน กะละมังแจ็คซี่นะครับนี่เฮาผสมในกะละมังแจ็คซี่แล้วก็แช่ท่อนพันธุ์ประมาณสามสิบนาทีนะครับพี่น้อง ไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อในการแช่ท่อนพันธุ์นะครับ พันธุ์เหลืองติดเตานะครับพี่น้อง พันธุ์นี้นะครับ เรา จะปลูกนะครับ ปีนี้ หาละมันยากนะครับพี่น้อง แปลงใดก็เกิดพี่นะครับเราก็ต้องบำรุงรักษา ป้องกันนะครับพี่น้อง เราจะแช่สามสิบนาทีนะครับ ตัดด้วยเลื่อยยนต์นะครับพี่น้อง หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับในช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกนะครับมีพายุเข้า ในเขตภาคเหนือภาคอีสานนะครับ จะเป็น เริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกของมันสำปะหลัง นะครับพี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนะครับ สำหรับ ภารกิจนะครับในคลิปนี้ คือมา เว้าจาโซเลกับพี่น้องนะครับ มาพบปะกับพี่น้องในมื้อนี้นะครับ มาแนะนำสูตรการแช่นะครับราคาถูกๆนะครับ แช่สูตรนี้นะครับ แช่สูตรร้อยนะครับลงทุนบ่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับสูตรที่เราใช้แช่นี่นะครับ แต่ว่าได้ผลผลิต ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบ่ได้โม้พี่น้องบ่ได้คุยนะครับแต่ว่ารากแตกดีอีหลีนะครับเดี๋ยวเฮาปลูกแล้วเดี๋ยวประมาณสิบกว่าวันนะครับเดี๋ยวบ่ซนจะไปลกให้พี่น้องเบิ่งนะครับการันตีด้วยผลงานและผลผลิตนะครับการันตีด้วยผลงานที่ผ่านมาในแต่ละปีอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ของบาซนนะครับ เป็นพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามบาซนมาโดนนะครับก็จะเห็นว่าแต่ละคลิปของบาซนที่ลงนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับรากดีหรือบ่หัวใหญ่บ่นะครับ ยังจะมีสูตรในการใช้ในการบำรุงรักษามันอีกที่หนึ่งนะครับการปลูกก็บ่ควรจะเกิน นะครับบ่ควรจะที เกินห้าสิบเซนนะครับ ที่กว่าหัน หัวน้อยแน่นอนนะครับพี่น้อง แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นปกติของการปลูกมันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่จะเริ่มปลูกมันนะครับเพราะว่าฝนก็เริ่มลงแล้วในตอนนี้นะครับฝนก็ตกหลายพื้นที่นะครับก็เหมาะ กับการปลูกมันในช่วงนี้นะครับจะแตกเร็วนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับถ้าฝนตก บ่อยนะครับตกชุกนะครับมันก็จะเน่านะครับก็จะ งอกบ่ค่อยดีปานใดนะครับแต่ช่วงนี้เหมาะเลยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ